ไปเดินป่ากันนะจ๊ะทุกคนจ๋า นี่นะคะ นี่คือทาง เดินป่านะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆโรงเรียน น้องพลอยนะคะ เพื่อนจ๋านี่นะคะ ก็ จะเป็นทางขึ้นมานะคะ ก็หอบนิดนึง <laughs> มันเป็นทางชันนะคะ เพื่อนจ๋านี่นะคะบรรยากาศนะคะ เป็นป่าที่แบบว่าเดินแบบออกกำลังกายนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่เนาะอากาศดีนะคะ วันนี้ ก็แอบหนาวนิดนะคะ อากาศดีแต่ก็แอบหนาวนะคะ ถ้าเรายืนตรงแดดนี่คือก็โอเคนะคะ เพื่อนจ๋า ไม่หนาวนะคะ นี่ มีลมนิดๆนะคะ แต่รู้สึกว่าเข้ามาข้างในตรงนี้รู้สึกว่าลมไม่ค่อยมีนะคะ เพื่อนจ๋า นี่ บรรยากาศ เดินมาก็ เหงื่อแตกเหมือนกันนะคะเพื่อน นี่ เนาะได้ยินเสียงนก เจียวเจ้าเจียวเจ้า นี่นะคะ โอ้ย สวยสวย ก็นานแล้วนะคะ ที่นารีไม่ได้มาเดินตรงนี้นะคะ เพื่อนจ๋าก็ นานแล้วนะคะ รู้สึกว่าตอนนั้นมากับ แฟนนารีแล้วก็ตัวเล็กนะคะ หยองน้อยนะคะ นี่ก็เพิ่งมาเดินอีกนะคะมาเดินคนเดียวนะคะ เพื่อนจ๋าเพราะว่าเขาทำงานกันนะคะ ทางชันแบบนี้เขาก็บอกว่าสำหรับคนที่ปวดหลังนะคะ เพื่อนจ๋านี่ นี่นะคะ นี่ก็มาเดินเล่นนะคะ อยู่บ้านเหงาๆก็ ออกมาเดินเล่นนะคะ นี่ สวยๆ เหนื่อยเหมือนกัน เดินเดินนี่ก็ <laughs> ดูข้างๆไปด้วยกลัวงูนะคะเพื่อนจ๋า นารีเป็นคนที่กลัวงูมากๆนะคะ ช่วงนี้ ช่วงที่จะเข้าหน้าร้อนนี่คืองูจะ ออกมานะคะเพื่อนจ๋าเขาจะออกมารับแดดนะคะ นี่ โอ้ย นี่นะคะ ดูข้างล่าง ข้างล่างก็ <sighs> คอแห้งเลย นี่ ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำไม่ไร หอบเลย หอบเลย นี่ แต่ช่วงเย็นแมลงมันก็จะเยอะนะคะเพื่อนจ๋าโอ้ยนึกว่าอะไร ตกใจหมดเลย เฮ้ยเยอะๆนี่มันจะเป็น แท้งน้ำนะคะเพื่อนจ๋าน่าจะแท้งน้ำนะคะนี่ โอ้ยแท้งน้ำใหญ่มากเลยนะคะ โอ้ย ไปทางนี้ดีกว่า โอเค เราไปทางนี้ดีกว่า ถังเก็บน้ำนะคะถังเก็บน้ำ ไป โอ้ยขึ้นมาข้างบนนี่แบบ ดีจัง ลมพัด ลมเพ มีลมนิดๆนะคะเพื่อนจ๋าก็ คือดีนะคะเพราะว่าเราเดินมานิดนึงมันก็แบบทำให้เราแบบ ร้อนนะคะ <laughs> อุ้ย รู้สึกว่าไม่เคยเดินมาตรงนี้ค่ะเพื่อนสวยจังเลยค่ะ โอ้ สวยนะเนี่ย ว้าวนี่นะคะบรรยากาศ ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำไม่ไร รวมวงกับเพื่อนรู้ใจ ไอ้ยะ ข้างล่างตรงนี้เขาก็จะเป็น โอ้ยวิวนะคะเพื่อนจ๋า นี่ เป็นบ้านคนหรือเปล่า โอ้เป็นบ้านนะคะเพื่อนจ๋า มีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะคะตรงนี้ อ๋อตรงนี้น่าจะเป็นถนนเก่าหรือเปล่าโอ้ยนารีก็ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนจ๋าก็จะมีถนนนะคะ มีบ้านนะคะ นี่ เสียงนกเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้าโอ้ย สวยจัง บรรยากาศคือดีนะคะ โอ้ยลมเย็นๆบรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่โอ้ สวยๆ ไม่เคยเดินมาตรงนี้เลยนะคะเพื่อนจ๋า รู้สึกว่านารีอยู่นี่10 ปีนารีก็ยังไม่เคยเดินมาตรงนี้ค่ะมาก็ ฝั่งนู้นนะคะเพื่อนจ๋าฝั่งนู้นของแทงน้ำนะคะ โอ้ยเขาก็มีทางเดินตรงนี้เนาะเพิ่งรู้ คิดว่านารีคงจะหาทางกลับเจอนะคะเพื่อนจ๋า <laughs> นี่เฮ้ย ยะ นี่ บรรยากาศดี ช่วงนี้ก็บรรยากาศเริ่มดีนะคะเพื่อน ใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้วดูนะคะ ใบไม้เขาก็เริ่มผลิแล้วนะคะเพื่อนจ๋า เราจะเดินไปตรงไหนล่ะ มันไปสุดตรงไหนเนาะทีนี้ นี่นะคะ ใบไม้เริ่มผลิแล้วนะคะเพื่อนจ๋านี่นะคะ ช่วงนี้ก็จะถ้าใครแพ้นะคะ เป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ นี่ค่ะช่วงนี้ก็จะแพ้นะคะ เกิดอาการแพ้กันนะคะเพื่อนจ๋าก็จะ เขาเรียกอะไรนะ ที่แบบ ดอกไม้หรืออะไรเนี่ยกำลังผลิออกนะคะเพื่อนจ๋า ถ้าคนแพ้หนักก็คือจะ <laughs> ตาบวมไปเลยนะคะ ดอกอะไร นั่นดอกอะไร นี่ ไป ตรงนั้นมันจะเป็น โอ้ยเป็นบันไดขึ้น โอ้ยมาเดินป่าคนเดียว ป่า นี่บรรยากาศ ข้างล่างเป็นน้ำนะคะ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ โอ้ย ต้องข้ามไปเหรอ แล้วมันจะไปตรงไหนล่ะทีนี้ ไปบ้านคนหรือเปล่า อ๋อ มันจะเป็นที่ของนี่นะคะ จะมีป้ายบอกนะ มันจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ แบะ <laughs> เขาเรียกอะไร <laughs> แพะแกะ แกะเราไม่ไปก็ได้นะคะ แต่เดินไปได้ แต่เราก็ไม่ไปนะคะเพื่อนจ๋า โอเค เดี๋ยวเราเดินกลับไปนะคะ สวยเนาะบรรยากาศเขา โอเคค่ะ นารีก็เอามาให้ชมกันแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวนารีขอตัวเดินกลับก่อนนะคะเพื่อนจ๋า นี่เนาะวิวรอบๆ นี่นะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ <laughs> บ๊ายบายจ้า